มาฝากนะคะ วันนี้มาชมทุ่งไร่ทุ่งนากันนะคะ นะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากันนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราลองดูนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากค่ะทุกคน วันนี้นะคะ บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ เราก็ มานั่งไลฟ์เอาบรรยากาศและธรรมชาตินะคะ วันนี้นะคะ โอ้ต้นขนุนสิ ต้นขนุนมีลูกขนุนน้ำต้นเนี่ย
คือ
เอาบรรยากาศมาฝากนะจ๊ะเด้อ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ลูก
บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเย็นๆนะคะ มาเด้อจ้ะมีนก มีนก
เต็มเลย
บรรยากาศสวยๆนะคะ
อุ้ยแม่มันอยู่นี่ นี่ เห็นไหม
โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ โอ้โห โอ้ยดูสิคะนก โอ้โห บรรดาฝูงนกนะคะ โอ้ย คืองามแท้
น่า
อืม บรรยากาศฝูงนก เป็นฝูงเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน คืองามแท้เนี่ยเหรอ โอ้
แม่อีกตัวนึงไปแล้วอ่ะ
บรรยากาศดีๆนะคะทุกคน อืม เรากลับมาตรงหน้าแล้วนะคะ สวยๆนะคะ วันนี้ วันนี้น้องต้นข้าวมานะคะ มาด้วยกันนะคะ อืม บรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศท้องไร่ไหนตรงไหนลูก
แม่ นู่น
อืม ขอบคุณนะคะ สำหรับ สามดวงใจนะคะ สามล้านดวงใจ ชมบรรยากาศกันต่อนะคะ ทุกคน น้องต้นข้าว สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้น้องต้นข้าวมาด้วยนะคะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ เอาชมบรรยากาศต่อนะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีๆสวยๆนะคะ วันนี้เราเอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากนะจ้า เอาน้องต้นข้าวไปดูสิไอ้ตรงอะไรนะนะ
ไหนอ่ะ
อืม ไอ้ตรงต้นขนุนนะนะ วันนี้มันขนุนลูกมันใหญ่เนาะ
แล้วมีลูกเล็กด้วย
ไหน
นั่นน่ะ
ขอบคุณหกสิบหกล้านดวงตานะคะ โอ้โหดูสิน้องต้นข้าว ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเข้าสวนเนาะ
เข้าสวนไหน
เข้าสวนคุณยายไงสวนคุณยายวันนี้มีต้นกล้วยต้นอะไรเยอะแยะเลยแม่ว่าจะไปเอาต้นกล้วยนะนะของคุณยายนะนะไปปลูก อืมพูดนะอุ้ยนก บรรยากาศนกมันคือหลายแท้มื้อนี้ฮะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกคนทุ่งไร่ทุ่งนาอุ้ยบรรยากาศสวยงามเด้อค่ะเด้อในชนบทเด้อจ้ะเด้อ วันนี้เรามาเอาบรรยากาศในชนบทมาฝากทุกๆคนเด้อจ้ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้า เดี๋ยวตอนสายๆ เฮากะสิไปเอ็ดพรมเซ็ตเท้าคือเก่าค่ะ แต่มื้อนี้เฮาออกมาพาน้องต้นต้นข้าวออกมาเล่นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศดีค่ะ บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะ ตามชนบทนะคะ มื้อนี้นะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชม
แม่จ๋า
อ่ะน้องต้นข้าวขึ้นมาทางนี้สิลูกเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาตรงบันไดนี่
ไก่
ไหน ไก่ไหนเอาขึ้นมาค่ะมา มาค่ะเอาขึ้นมาวันนี้เรามา เรามานะคะน้องต้นข้าวเอาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นมาแล้วสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะวันนี้น้องต้นข้าวมาด้วยนะคะทุกคน น้องต้นข้าวมาชมบรรยากาศค่ะทุกคน วันนี้คุณยายบ่ได้ทำผมเสร็จเท้าได้ทำตอนสายๆค่ะ วันนี้อาจจะประมาณห้าโมง
แม่ ดู
ไหนไหน
นั่น
ไหนลูกโอ้โหทุกคนดูเป็ดสิคะ
นั่นน่ะ
เต็มทุ่งนาเลยดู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 ค่ะทุกคน มองเห็นไหมเนี่ยฮะ ตะกี้เป็ดหรืออะไรนกพิราบเหรอลูก
มัน ไม่รู้อ่ะ
มีบรรยากาศเนาะ
หนูว่าแพกวินอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
น้องเพกวิน
น้องเก็บเป็ด <laughs> นั่นมันนกพิราบ
น้องเพกวิน
เออนี่นกพิราบในไอ้เล้าเป็ดตรงนี้นะ อันนี้ตรงเล้าเป็ดของคุณ ป้าติ๋วของป้าติ๋วเอออันนี้เล้าเป็ดของป้าติ๋วขอบคุณค่ะหนึ่งร้อย
คนสวย
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดดวงใจค่ะ
ใคร
โอ
ใค้รให้กำลังใจหรอ
ดู ไหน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 ลูกเอา ไปเรา
แม่นกสีขาวคือตัวอะไรหรอ
ไอ้นั่นมันนกกระยาง ไอ้นั่นมันนกกระยางขาว
หนูว่า
เอออันนี้เป็นบรรยากาศหึ มันขึ้นบนฟ้าเลยเนาะนกมันเยอะนะแต่มันไม่ออกมา
แม่มันเหมือนนกแพนกวิน
ฮะ
มันเหมือนนกตัวนั้นเลยอ่ะ
นกไหน
นั่นน่ะนกสีอันนั้นน่ะ
สีอย่าง
สีขาวดำอันนั้นน่ะเหมือนอะไรวะ
บ่
อันนั้นน่ะแฮซาซอรัส
อืม บ่ ค่ะทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้น้องต้นข้าวกับคุณยายอารมณ์ดีค่ะ
เย้เย้
วันนี้มีความสุขมากๆนะคะ ได้ออกมาชมข้างนอก สวัสดีหน่อยสิคะลูก
กล้วย
สวัสดี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กล้วย
คุณยายกับน้องต้นข้าวออกมาข้างนอกค่ะวันนี้ ไหนคะ อุ้ยบรรยากาศดีนี่
กล้วย
ไหนลูก
นั่นน่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้ อ้าวต้นข้าวไปไหน อืม วันนี้น้องต้นข้าวตัวเป็นๆนะคะมานะคะ มาสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้น้องต้นข้าวก็มากับคุณยาย โอ้โหทุกคน โอ้ย ดูฝูงนกสิคะทุกคน โอ้โห มองเห็นไหมคะเนี่ย
ไม่นั่นน่ะ
โอ้โห มันมาไม่ใกล้เนาะ โอ้ย มันมาใกล้ๆเราเนี่ย แต่เยอะมากเลยนะทุกคน แต่มองไม่ค่อยชัด
เป็นหมื่นตัว
แต่มองไม่ค่อยชัดนะคะ มันเป็นฝูงขึ้นมาเลย
ใช่มันบินขึ้นฟ้าเลยอ่ะ
เออ มันไม่กลัวคนเลยนะคะ มันขึ้นมาซะ โอ้โห เต็มเลย อืม มัน มันไม่ มันดูสิ ดูสิ ไอ้นั่นมันนกอะไรนะ
ไหนหรอ
นกพิราบหรืออะไรนะ
มันคือนกตันนังค่ะ
นกกระยางขาวมันอยู่ตรงทุ่งนาทางโน้นนะลูก
หนูรู้ว่านกกระยาขาวแต่อันนี้หนูไม่รู้อันนี้หนูรู้จักนะ
โอ้โหแต่ตะกี้มันบินขึ้นเนาะ หนูเห็นไหมมันบินขึ้นตะกี้นี่
เห็นมันเป็นฝูงเป็นร้อยตัวเลย
ตะกี้นี่นะ
ใช่
มันบินขึ้นเป็นร้อยๆตัวเลยเหรอลูก ไอ้นี่เรามาจอบดูนกเด้อค่ะเด้อ มาจอบดูนก ว่ามันบิน บิน โอ้โห หนู เวลามันทำไมมันไม่กลัว มันไม่กลัวคนเลยเนาะ อืม ทุกคนดู มันไม่กลัวคนเลยนะคะ ทุกคนมันขึ้นมาทีเป็นฝูงเลย เอาน้องต้นข้าวเดี๋ยวเหงื่อออกแล้วลูก โอ้ย อืม ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ วันนี้เราก็
คุณแม่อันนี้คือสะพาน
ไหนไหนไหน เออ ไอ้นี่เราขึ้นข้างบนเลยนะคะ สองยายหลานขึ้นข้างบน อ้าว ขอบคุณสิคะลูก ขอบคุณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ดวงใจ อ่ะ สวัสดีด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
แม่หนูทำอันนี้ตดอ่ะ
ไหนคะ
นี่
ไหน โอ้ไม่ไม่ไม่
นี่
ไอ้ตรงนั้นมันปกติที่ทางเดินนะลูก ทางเดินวันนี้มารับชมกันด้วยค่ะ ขึ้นข้างบนเลยค่ะ สองคน
ห้าร้อยหกสิบแปด
<laughs> กับน้อง
โอ้ห้าร้อยหกสิบแปดแล้ว
ขอบคุณค่ะ ที่ลูก อ่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสิ อ่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสวยๆสวยๆสิคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสวยๆ อ้าว เราชมบรรยากาศกันต่อนะคะ
นั่น
อ้าว วันนี้เรามาจอบดูนกเด้อค่ะเด้อ จอบดูนกค่ะ <laughs> อยู่ทางไหนเนาะนกไปทางไหนแล้ว
นี่
ไหน
นั่นน่ะ
อุ้ย เวลามันขึ้นเป็นฝูงค่ะทุกคน เป็นตาสะอ่อนค่ะ เวลามันขึ้นขึ้นมา อุ้ย มันขึ้นเลยทงหน้าเลยค่ะ
แม่ในทุ่งนาพูดว่าอะไรหรอแซ่บอีหลี
เอาเรากินข้าวมันก็แซ่บต่อลูกเอามันกินข้าวเนี่ยไปกินข้าวตรงทุ่งนาเนี่ยกินส้มตำเนี่ยโอ้ แซ่บ
แซ่บอีหลี
อืม แซ่บคืออย่างนี่โอ้ยดูบ้านหลังน้อยๆเนาะ
บ้านหลังน้อยๆ
เพิ่นปลูกบ้านหลังน้อยๆอยู่นะกลางทุ่งนาเนาะไปตัดสวนเนาะ เออบรรยากาศดี
กินข้าวทุ่งนาอร่อยนะ
โอ้ยกระแซบตัว บรรยากาศมันดีป่านนี้เนาะ บรรยากาศดีๆอุ้ยนกคือบ่บินจักเทื่อว่ะ
นักโทเร
วันนี้ทุกคนเรามาจอบดูนกนะคะ เวลามันบินขึ้นโอ้โหนะคะ เยอะมากนะคะ เวลามันบินขึ้นเอาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราพากันไปชมต้นนั้นดีกว่าเนาะ
ต้นไหน
โน่นต้นมะม่วงกันดีกว่าโอ้ยจะจอบนกเดี๋ยวนกมันก็มาอีกนะลูก ฮะ จะจอบนกก่อนไหมเดี๋ยวนกมันจะบินขึ้นมาอีกวันนี้เรามาจอบดูนกบินเด้อจ้ะเด้อ
จอบ
โอ้ยเวลามันบินขึ้นทีเป็นฝูงแล้วก็ต้นข้าว ขึ้นมาหาคุณแม่นะคะ เวลามันดูสิคะทุกคนมันอยู่ตรงทุ่งนานะคะ แต่เวลามันขึ้นมาเนี่ยโอ้ยอย่าบอกใครเด้อค่ะเด้อ
ขึ้นไม่ได้
อืม
หนูลองขันขึ้นไม่ได้
ฮะ
ขึ้นไม่ได้
ดูดูดู มันมันทำไมมันไม่บินล่ะวันนี้เรามาจอบมันมันไม่บินเลยมัน
แม่
อะตกลง
นางฟ้า
ตกลงมันเป็ดหรืออะไรเนี่ย
ไก่เหรอ
มันเป็ดหรือนกพิราบนี่ที่มันบินเยอะๆนี่ หึ
ขอดูก่อน
แม่ว่ามันเหมือนนกพิราบหรือมันเป็ดวะ
ไม่มันมีสีขาวปนดำด้วยค่ะ
ไอ้นั่นมันสีขาวตรงนั้นแต่ตรงนี้น่ะสิ แม่แม่ก็งงงในตรงนี้
หนูว่านั่นคือนกแท็กปินน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
มันเหมือนนกเพนกวินเหรอ
เหมือน
เออแม่ก็งงง สายกล้องไปนิดหน่อยนะคะทุกคนเวียนหัวนิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับเจ็ดสิบล้านดวงใจที่รับชมนะคะ
ใคร
โอ้โหมันคือบ่ขึ้นจากเถื่อว่าแม่จอบแล้วนี่ตะกี้มันบินมาโอ้ย
เป็นร้อยเลยเหรอ
อืมมันบินมาเป็นโอ้โหสาบลาบอยู่เนาะ
เป็นพันเลย
มันเวลามันตกใจมันก็บินเนาะ
ใช่
เออ มันบินมาเป็นตาสะอ่อนแม่ว่า
หนูว่าต้องตีอันนี้ถึงมันมามัน
เฮ้ยเอายังไปโยนใส่มันติบอให้มันขึ้นธรรมชาติของมันเลยทุกคน วันนี้เราก็มาจอบดูนกค่ะ
นั่นไง
โอ้บิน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 นะมันจะบินอีกไหมเนี่ยมันตกใจแล้วมันจะบินขึ้นมาโอ้โหเยอะแยะเลยมันเวลามันตกใจหนูอย่าทำลูกให้มันขึ้นแบบธรรมชาติของมัน โอ้น่ะนะไอ้นั่นมันนกอะไรน้อยๆนะ
นั่นไงมันบินแล้ว
ทุกคน ไหนไหนไหน
นั่นน่ะนั่นไง
เวลาไหน
บินอีกตัวหนึ่ง
โอ้เวลามันตกใจแล้วมันบินนะคะทุกคน อ่าน้อง
นั่นไง
ไหนไหนเนาะ
นกตัวสีขาวมันบินด้วย
ไหน
เมื่อกี้นกตัวสีขาวมันบิน
โอ้ติ เออ แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ เวลามันบินแล้วมันปีกมันเนาะ
เห็นไหมมันบินอีกแล้ว
อืม อืม
เข้าบ้านคนเลยอ่ะ
ไหน
เมื่อกี้มันเข้าบ้านคนเลยอ่ะหนูพี่รอดอ่ะ
บ่ โอ้ย แล้วตอนสายๆเดี๋ยวแม่จะไปไลฟ์ทุกคน ตอนสายๆจะไปไลฟ์ที่สวนสุขภาพนะคะ ตอนสายๆจะเอาพรมเช็ดเท้าไปแกะลายใหม่นะคะ
มา
ทุกคนจะเอาพรมเช็ดเท้าไปแกะลายใหม่สวยๆนะคะ
เอารูปอะไรดี
เอารูปอะไรดี เอารูปดาวก็แม่แม่ทำไปแล้ว
หนูว่า หนูว่ารูปหัวใจ
เอารูปหัวใจเหรอคะ
เพราะมันมีความรัก
เออ อ้าว ว่าไป <laughs> ว่าไป <chuckles> แล้วต้นข้าวมีความรักเหรอลูก
มี
มีเพื่อนที่โรงเรียนเหรอ รักเพื่อนไหม
รัก
เพื่อนเยอะไหมลูกที่โรงเรียน
เพื่อนเยอะเป็นสิบอะไรนะเป็นสิบอีกคน
เป็นสิบเอ็ดคนนั่นแหละเยอะ <laughs> ตามประสาเด็กเนาะ <laughs>
เพื่อนหนูมีชื่อว่าลิวเคียแบมโมเดลเนยสาม
อ๋อ รัก
กับเนยสองกับเนยหนึ่ง
อืม
กับพี่คิว
รักทุกคนในห้อง
กับ
รักทุกคนในห้องเหรอลูก
รัก
โอ้โฮ อ้าว ทุกคน ตอนนี้น้องต้นข้าวก็ อ้าว จะพาไป ชมบรรยากาศต่อนะคะ นิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะ
ไปกิน
เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์กันนะคะ
แม่แม่ได้กลับบ้านนะ
อ้าว กลับก็กลับสิลูกอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบเจ็ด ล้านดวงตาที่ยังอยู่กับเรานะคะ ขอบคุณยายหลาน ขอบคุณกับคุณยายหลานนะคะ ตอนนี้คุณยายหลานก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ อ้าว น้องต้นข้าวมาเร็ว มาสวัสดีสิคะลูก
อยู่นี่
อ้าว แล้วไปทำอะไรอยู่ข้างล่าง ฮะ
นั่น
พากันปีนขึ้นมานะคะ มาถ่าย มาจอบนกค่ะ มาเอาบรรยากาศแล้วก็มานั่งจอบนกนะคะ
หนูมาอยู่ข้างล่าง
ฮะ
หนูมาอยู่ข้างล่างเพราะหนูกลัวนก
โอ้ยนกอะไรมันจะทำคน อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม อ้าว สวัสดีค่ะสิลูก อ่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่นี่
เราก็ขอจบไลฟ์แค่นี้แล้วนะคะ เอาบรรยากาศ
บายบาย
ธรรมชาติทุกอย่างมาฝากนะคะ ธรรมชาติบ้านเฮาด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณที่ยังอยู่กับเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
บายบายจุ๊บจุ๊บ